การบริจาคที่สร้างความสับสน กัน จอมพลังโอนเงิน 50,000 บาทให้กับณวัฒน์ วันที่ 27 ตุลาคม 2568 เวลา 10:20 น.กัน จอมพลังได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook กล่าวว่า เขาได้โอนเงินส่วนตัว 50,000 บาท ให้กับณวัฒน์ผู้เป็นเจ้าของมิสแกรนด์ซึ่งเขาได้รับมาเป็นเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือทหารในช่วงการปิดผ่านผันแปรของประเทศ กัน จอมพลังกล่าวว่า ผมได้โอนเงินไปยังบัญชีที่ณวัฒน์เปิดขอรับบริจาคเพื่อให้กับทหาร แต่ก็ยังมีคำถามที่ขึ้นอยู่ว่าทำไมกัน จอมพลังจึงต้องโอนเงินให้กับณวัฒน์ก่อนที่จะส่งไปยังทหารโดยตรง บางคนอาจจะคิดว่าการโอนเงินให้กับณวัฒน์ก่อนเป็นเรื่องปกติมีการสื่อสาร และความเชื่อมั่นระหว่างทั้งสองฝ่ายแต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นการกระทำที่แปลกประหยัด หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริจาค และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การบริจาคไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ เพียงแค่โอนเงินให้กับองค์กร หรือบุคคลมันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน และมีมาตรฐานอย่างเข้มงวด ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีการแตกต่าง ในวิธีการจัดการเงินที่บริจาคมา คุณคิดว่าการบริจาคเงินควรจะเป็นการโอนเงินโดยตรงหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นและอย่าลืมที่จะอ่านเงื่อนไขก่อนการโพสต์มีการกำหนดเกณฑ์เกี่ยวกับถ้อยคำและเนื้อหาที่เหมาะสมในการแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจน